เรียนธรรมะบางทีอยากจะพูดแบบย่อๆสั้นๆ แต่ก็เข้าใจยาก แต่พอพูดมากพูดยาวๆก็จะยิ่งงง ก็เป็นเช่นนี้ เพราะสัจธรรมแท้เนี่ยมันพูดไม่ได้หรอก แต่ถ้าพูดได้มันไม่แท้ เพราะว่ามันพูดแล้วอาจจะ ปรุงแต่งไป ธรรมชาติที่ไม่พูดเนี่ยมันสิ้นความปรุงแต่ง ปรุงแต่งไม่ได้ก็เลยไม่มีคำพูดใดๆ แต่ก็ การสื่อสารธรรมะบางครั้งก็ต้องพูดกันเพื่อที่จะเป็นสื่อนะ เป็นสื่อสารเพื่อให้เข้าใจในสัจธรรม แต่จริงแล้วธรรมะมันก็มีสองประเภทอะนะ ประเภทหนึ่งเป็นประเภทปรุงแต่ง ประเภทหนึ่งคือไม่ปรุงแต่ง ธรรมชาติปรุงแต่งเขาก็เรียกว่าเป็นสังขารนะ สังขารธรรม ส่วนธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง อันนี้มันจะตรงกันข้ามกับสังขาร เรียกว่าวิสังขาร หรือว่าเป็นอสังขตธรรม เป็นธรรมที่ไม่ปรุงแต่ง แต่ธรรมที่ปรุงแต่งและไม่ปรุงแต่งมันก็อยู่ด้วยกันนะ แต่ว่า มันคนละอย่างกัน คนละประเภทกันอย่างเด็ดขาด ถ้าอุปมาก็เหมือนกับว่า อะไรล่ะ ก้อนเมฆกับท้องฟ้าก็ได้ ก็พอจะเข้าใจได้ ก้อนเมฆก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง นะ ซึ่งมีลักษณะอย่างที่พวกเรารู้จักกัน ส่วนท้องฟ้า ก็เป็นธรรมะอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ก้อนเมฆ นะ พวกเราก็เข้าใจได้ เพราะนั้นเนี่ย เมื่อมีธรรมชาติสองประเภทนี้ จะทำให้ท้องฟ้าเป็นก้อนเมฆ ทำไม่ได้ ยังไงก็ทำไม่ได้ ท้องฟ้ามันก็ยังคงเป็นท้องฟ้าอยู่ เช่นนั้น ส่วนก้อนเมฆจะทำให้เป็นท้องฟ้าก็ทำไม่ได้ เพราะก้อนเมฆมันก็คือก้อนเมฆ เพราะนั้นธรรมชาติ ถ้าเข้าใจตรงนี้แค่ตัวอย่างเดียวเนี่ยก็พอที่จะเข้าใจ อื่นๆได้ อย่างเช่นพูดถึงเรื่องความเกิดอย่างเนี้ย ความเกิดก็เป็นสังขารธรรม เป็นสิ่งที่ปรุงแต่ง มีแล้วหมดไป มีแล้วหายไป แต่ความไม่เกิด มันตรงกันข้ามกับความเกิด ความเกิดเป็นยังไง ความเกิดก็คือมีแล้วปรากฏขึ้นแล้ว อันนี้เรียกว่าเกิด แต่ธรรมชาติที่ไม่เกิด คือธรรมชาติที่ไม่ปรากฏ ไม่มีการเกิด มีอยู่นะธรรมชาติเนี้ย แล้วก็ถ้าพูดแบบนี้ถ้าไม่ยกตัวอย่างมันก็เข้าใจยาก หลวงพ่อก็มีประสบการณ์ที่เป็นปัญญาที่เกิดขึ้นกับตัวเองโดยตรง มันก็มีหลายเรื่องที่มันเกิดแล้วมันมีให้ปรากฏนะเห็นแล้วแล้วก็ทำให้เกิดปัญญา อย่างเช่นที่เคยเล่าเรื่องของ เรื่องนกร้องเนี่ยเรื่องนกร้อง ก็นี้ก็เคยเล่าแล้ว แล้วเรื่องความคิด ความคิด ก่อนความคิดก่อนคิดนะก็เคยเล่าแล้ว เรื่องตากผ้าแล้วผ้ามันแห้งเอง อันนี้ก็เคยเล่าแล้ว แล้วก็เรื่อง หลายๆเรื่องนะเข้าใจเรื่องเดียวเนี่ยมันสามารถที่จะโยง ไปเข้าใจเรื่องอื่นๆได้ ทีนี้ในนี้ก็ไม่รู้ว่า ประสบการณ์ที่หลวงพ่อนี่ ที่เล่ามาไม่รู้เคยฟังกันแล้วยังถ้ายังไม่เคยฟังยกมือยกมือ ยกมือยกมือ ที่หลวงพ่อจะเล่าซ้ำให้ ไอ้เรื่อง ได้ยินเสียงนกเนี่ยอันนี้มันเป็นแค่ว่า มันเป็น จะเรียกว่าครั้งแรกก็ได้ที่ทำให้เข้าใจสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับเพราะเสียงนกเป็นสิ่งที่เกิดแล้วเป็นสิ่งที่ปรากฏแล้ว นะพอได้ยินเสียงเนี่ยก็คือเกิดแล้วปรากฏแล้ว แต่ถ้าความไม่เกิดไม่ปรากฏแล้วมันคืออะไร ก็คือไม่ใช่เสียง เสียงเป็นสิ่งที่เกิดแล้วเป็นสิ่งที่มีแล้วแม้กระทั่งตอนนี้เดี๋ยวนี้ เสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดแล้วเป็นสิ่งที่ปรากฏแล้ว แต่ความไม่เกิดความไม่ปรากฏ มันไม่ใช่เสียง ต้องเทียบเป็นคู่ๆเนาะ ทีนี้ ถ้าสมมติหลวงพ่อจะพูดถึงกลิ่น กลิ่น ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอะไรอะนะ ถ้าขณะปัจจุบันรับรู้กลิ่นได้แสดงว่ากลิ่นเนี้ย เป็นสิ่งที่เกิดแล้วเป็นสิ่งที่ ปรากฏแล้ว และถามว่าถ้าสิ่งที่ไม่เกิดไม่ปรากฏมันคืออะไร มันก็คือไม่ใช่กลิ่น รสพูดถึงรส ที่สัมผัสที่ลิ้นน่ะนะรสอาหารต่างๆรสอะไรเนี่ย ถ้าในขณะปัจจุบัน มันสัมผัส รู้ได้ว่ามัน มีรสชาติเนี่ย แสดงว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดแล้วเป็นสิ่งที่ปรากฏแล้ว และธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ปรากฏคืออะไรก็คือไม่ใช่รส เนี่ยต้องเทียบกับสิ่งที่มีแหละง่ายเลย สิ่งที่มีสิ่งที่เกิดแล้วแต่ธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่มีก็คือมันไม่ใช่สิ่งนี้ แล้วก็เอาพูดถึงสิ่งที่มากระทบกายเช่นเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว เนี่ยพวกนี้มากระทบกายแล้วก็ทำให้เกิดการรับรู้ เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเนี่ยปัจจุบันขณะที่มีเนี่ยที่กระทบเนี่ย ถ้ามันมีอยู่ก็แสดงว่ามันเกิดแล้วมันปรากฏแล้ว แล้วถามว่าถ้าสิ่งที่ไม่เกิดไม่ปรากฏคืออะไรมันก็คือไม่ใช่เย็น ไม่ใช่ร้อนไม่ใช่หย่อนไม่ใช่อ่อนไม่ใช่แข็ง อันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็นแนวทางคือมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะ ทีนี้พูดถึงธรรมารมณ์บ้างคือสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตในใจนะ ที่เราเคย คุยกันบ่อยบอกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เกิดในใจ เช่น ความสุข ความทุกข์ ความหงุดหงิดความรำคาญน่าโมโห ความโลภ อะไรต่างๆเนี่ยที่เกิดในใจเนี่ยความง่วงเหงาเอานอนความสงสัย ความพยาบาท อะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้เป็นสิ่งที่เกิดในใจ ถ้าในขณะปัจจุบัน พบว่ามันมีสิ่งนี้แล้วแสดงว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดแล้วเป็นสิ่งที่ปรากฏแล้ว แต่สิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับก็คือไม่ใช่ธรรมารมณ์ ไม่ใช่ ลังเลสงสัยไม่ใช่โกรธไม่ใช่พยาบาทไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่ลังเลสงสัย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันก็คือความไม่ใช่ทั้งหมด เพราะนั้นเนี่ยไอ้ธรรมชาติที่เกิดแล้วที่ปรากฏแล้วมันก็คู่อยู่คู่กับสิ่งที่ไม่เกิดไม่ปรากฏ ทีนี้ลองย้อนเข้ามาที่ตัวเองบ้างตัวเองที่กำลังพูดธรรมะอยู่ตอนนี้ที่กำลังสนทนากำลังคุยกันเนี่ย ก็ เป็นสิ่งที่เกิดแล้วเป็นสิ่งที่ปรากฏแล้ว ตัวหลวงพ่อเองทั้งตัวเนี่ย นะ เนี่ยทั้งตัวเนี่ยที่รู้ว่ามันมีอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดแล้วเป็นสิ่งที่ปรากฏแล้ว แต่สิ่งที่ไม่เกิดไม่ปรากฏคืออะไรก็คือไม่ใช่หลวงพ่อ เพราะหลวงพ่อเป็นสิ่งที่เกิดแล้วเป็นสิ่งที่ปรากฏแล้วพูดได้เนี่ย หลวงพ่อพูดได้ แต่สิ่งที่ไม่เกิดไม่ปรากฏไม่ใช่หลวงพ่อแล้วก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรได้ ตรงนี้แหละจึงเรียกว่ามันเป็นปัญญา เข้าใจด้วยปัญญา ไม่รู้ถ้าไม่เข้าใจอีกก็คือ ก็แสดงว่าปัญญาไม่เกิดนะ ถ้าเข้าใจฟังแล้วเข้าใจเห็นตามได้อย่างนี้เรียกว่าปัญญาเกิด นะ โยมดูสิสิ่งที่เรียกว่าตัวเราเนี่ยที่เรียกว่าผมเรียกว่าฉันเรียกว่ากูเนี่ยพวกเนี้ย มันเป็นคำพูดเป็นความคิด เป็นความปรากฏเป็นความเกิดแล้ว มันก็ เป็นสิ่งเกิดดับไม่ใช่ของจริงไม่ใช่ของแท้ ของจริงของแท้ไม่ใช่สิ่งนี้ ของจริงของแท้คือ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏ <laughs> แล้วมันจะพ้นทุกข์ได้ยังไง อ้าวก็ธรรมชาติที่มันไม่เกิดไงคือเป็นธรรมชาติที่ไม่ทุกข์ซึ่งมีอยู่แล้ว ส่วนธรรมชาติที่เกิดแล้วที่ปรากฏแล้วเนี่ยมันก็เป็นทุกข์สิมันก็ต้องเป็นทุกข์ด้วยตัวมันเองนั่นแหละ ถึงไม่มีใครให้มันเป็นทุกข์แต่โดยสภาวะของมันอ่ะเมื่อมันเกิดแล้วมันก็ต้องเป็นทุกข์อยู่ในตัวของมัน ทุกข์เกิดทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตายมันก็อยู่ในสิ่งเดียวกัน ทีนี้ถ้าเข้าใจมีปัญญาเนี่ยก็หมายความว่าไม่หลงไปยึดถือ นะ ไม่หลงไปยึดถือสิ่งที่เกิดแล้วสิ่งที่ปรากฏแล้วว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของเรา แล้วก็ไม่หลงไปยึดถือ ไปเป็นผู้ไม่ ไปเป็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ปรากฏ เพราะบางคนอาจจะหลงไปยึดถือบอกให้ไปอยู่ซีกนู้นดีกว่ามันจะได้พ้นทุกข์สักที คือหลงไปเป็น สิ่งนั้นอ่ะสิ่งที่ไม่มีสิ่งที่ไม่ปรากฏเนี่ยไปยึดถือมาเป็นเราเป็นกูคือกูเป็นสิ่งที่ไม่เกิดเป็นสิ่งที่ไม่ปรากฏเอ้ามันก็หลงอะไรไปเป็นจริงๆอ่ะ ไอ้สิ่งที่ไม่เกิดไม่ปรากฏมันก็ไม่ใช่เป็นของใครมันไม่ได้เป็นกูมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วมาตอนนี้พอความเข้าใจจะไปเอาเป็นกูมันไม่ได้ เพราะเป็นกูเนี่ยความเป็นกูมันก็เป็นสิ่งที่เกิดแล้วเป็นสิ่งที่ปรากฏแล้วอยู่ดี ใช่ไหมก็มีตัวมีผุดออกมาเป็นกูเป็นกูเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เกิดแล้วเป็นสิ่งที่ปรากฏแล้ว เพราะนั้นเนี่ย จึงให้รู้รอบให้รู้เท่าทันนะ รู้รอบให้ครบให้ถ้วนคือธรรมชาติเนี้ยมีสองประเภทคือธรรมชาติที่เกิดแล้วที่ปรากฏแล้วกับ ธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ปรากฏ นะทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ไม่มีไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราทั้งหมด เพราะความจริง ตัวตนเป็นเราเป็นเขาเนี่ยมันไม่มีมาตั้งแต่แรก แต่ที่มันมีเพราะว่าเข้าใจผิด หลงผิด เข้าใจผิดหลงผิด ก็ไปยึดถือเมื่อ มีปัญญาแล้วมันก็สิ้นหลง สิ้นหลงเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวนี้เข้าใจถูกต้อง เข้าใจถูกต้องว่าโอ้ไม่มีเรา ไม่มีเรา ที่มีไม่เป็นเราที่ไม่มีก็ไม่เป็นเรา ที่มีก็ไม่เป็นเราที่ไม่มีก็ไม่เป็นเรา อะไรอะไรก็ ไม่เป็นเราสักอย่าง มันมีอะไรสงสัยไหมคนที่ฟังหลวงพ่อเมื่อสักครู่นี้ ความสงสัยจริงๆมันก็เป็นสภาวะคือเกิดแล้วปรากฏแล้ว เนี่ยให้รู้ตรงนี้แหละอ้าวความสงสัยเกิดแล้วปรากฏแล้วก็แค่รู้มัน อย่าไปหลงยึดถือว่าเราเป็นผู้สงสัย แค่นี้ก็หลุดพ้นออกมาจากสิ่งเกิดสิ่งดับแล้ว หลุดพ้นมาจากสิ่งที่เกิดสิ่งที่ปรากฏแล้ว แล้วก็ต่อมามันความสงสัยมันก็หายไป แล้วถ้าเกิดมันสงสัยใหม่ก็รู้อีก รู้ว่าสิ่งนี้เกิดแล้วปรากฏแล้ว ก็จะพ้น ความสงสัย เนี่ยรู้สภาวะธรรมก็คือรู้แบบนี้มีสตินะมีสติสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัว มีความสงสัย ก็รู้ตัว จริงๆพอสงสัยเกิดขึ้นเนี่ยด้วยความที่มันหลงยึดถือว่าเป็นเราเนี่ยก็คือเราเป็นผู้สงสัย วิธีปฏิบัติก็คือรู้เราผู้สงสัยเสีย รู้เรานี่แหละไม่ต้องไปรู้อะไรหรอก รู้เราว่าเราเนี่ยสงสัยแล้ว พอรู้เราเราก็จะเป็นสิ่งถูกรู้ นี่เห็นไหม เราก็เป็นสิ่งถูกรู้ แล้วก็เมื่อ ความสงสัยดับลงหายไปก็จะรู้เลยว่าความสงสัยดับแล้ว เห็นไหมก็จะรู้ว่าความสงสัยดับแล้วเพราะนั้นความสงสัยยังไงก็ไม่เป็นเรา มันเป็นเราตอนที่ หลงลืมไปยึดถือความสงสัยเพราะนั้น วิธีเจริญให้มากก็คือเนี่ยสงสัยก็รู้ว่าสงสัย เราสงสัย ถ้ามันยังเป็นเรานะก็รู้ว่ารู้เราเสียเลยเราผู้สงสัย แต่ถ้าความสงสัยไม่เป็นเราแล้วก็แค่รู้ว่ามันสงสัยเห็นแค่สงสัยเกิดขึ้น สงสัยก็ไม่ใช่เรา จริงๆอ่ะมันมีสองขั้นตอนเนาะขั้นตอนแรกคือเราเป็นผู้สงสัย ก็ให้รู้เราเสีย แต่ถ้าต่อมามันความสงสัยไม่เป็นเราแล้วเพราะว่าได้พัฒนามามากแล้วมีปัญญาแล้ว แค่รู้ว่าสงสัยเกิดขึ้นก็ตรงนี้ก็สักแต่รู้ สักแต่รู้ว่าสงสัยเกิดขึ้น แต่ทีนี้อ่ะมันมีอีกขั้นตอนหนึ่งอ่ะตรงนี้มันก็ยากอีก เดี๋ยวหลวงพ่อลองพูดนะเผื่อจะเข้าใจ สมมติว่าความสงสัยในธรรมเนี่ยสงสัยในธรรมมันก็เป็นอาการเนาะที่ผุดขึ้นในใจ เป็นความสงสัย เดิมอ่ะก่อนที่จะปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือปฏิบัติแล้วระยะหนึ่งแต่ว่าปัญญามันยังไม่คมกริบไง ก็จะไปยึดถือความสงสัยมาเป็นตัวเป็นตนคือเป็นเรา พอเป็นเราเหมือนกับว่าเรานี่แหละเป็นผู้สงสัย ในขั้นนี้การฝึกสติก็คือให้รู้เราผู้สงสัย รู้เลยว่าอ้าว เราสงสัยแหละก็มีสติสัมปชัญญะคือรู้เรา รู้บ่อยๆจนกระทั่งรู้ว่าเอ้าความสงสัยเนี่ยมันไม่ใช่เรา นะ มีปัญญาถึงขั้นที่แบบ สนิทใจแล้วว่าความสงสัยยังไงก็ไม่เป็นเรานะเพราะมันเป็นแค่สิ่งเกิดสิ่งดับ ทีนี้ถัดมาก็คือว่าใครเป็นคนรู้ว่าเวลามันสงสัยเกิดขึ้นเนาะใครเป็นคนรู้ว่าสงสัยเกิดแล้ว ตรงนี้แหละมันก็ยังมีความเป็นตัวเราเป็นผู้รู้ เช่นเวลาความสงสัยเกิดขึ้นถามว่าใครรู้ล่ะเวลามันสงสัยเกิดขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าเรารู้เราเป็นคนรู้ เราเป็นคนรู้เราเป็นคนรู้ ในขั้นนี้ก็แค่มีสติสัมปชัญญะคือรู้เราผู้รู้ รู้เราผู้รู้ ทีนี้เมื่อความสงสัยเกิดอีกแล้วก็มีเราเป็นผู้รู้อีกก็ต้องรู้เราผู้รู้อีก รู้ผู้รู้เนี่ยในขั้นตอนนี้รู้ผู้รู้รู้ผู้รู้ รู้ผู้รู้คือรู้เราเนี่ยเราที่เป็นผู้รู้เนี่ย เมื่อรู้บ่อยๆรู้บ่อยๆก็จะรู้เลยว่า ไอ้จริงอ่ะไอ้ที่เรียกว่าเราผู้รู้นี่แท้จริงนะ มันก็เป็นแค่รู้มันไม่ใช่เรารู้แต่มันรู้ความสงสัยเอง ซึ่งไม่ใช่เราแล้ว เพราะมันถูกรู้บ่อยๆก็เลยเชื่ออย่างสนิทใจว่า ไม่ใช่เราเป็นผู้รู้มีแต่รู้ สงสัยเกิดขึ้นก็รู้ แต่ไม่ใช่เรารู้ สงสัยเกิดขึ้นก็รู้ไม่ใช่เรารู้ รวมแล้วความสงสัยก็ไม่ใช่เรา รู้ ก็ไม่ใช่เรา ถ้าพูดอีกแบบหนึ่งก็คือว่าสิ่งถูกรู้ก็ไม่ใช่เราผู้รู้ก็ไม่ใช่เรา เมื่อสิ่งถูกรู้ไม่ใช่เราผู้รู้ก็ไม่ใช่เราตอนนี้หมดแล้วหมดความเป็นเราแล้วนี่ หมดแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีเราแล้ว พอมันเกิดขึ้นอีกโอ้ย จบเลยทีเดียวอะไรเกิดพอสงสัยเกิดขึ้นปั๊บจบเลย ไม่ต้องมาแยกแยะสิ่งถูกรู้ไม่ต้องมาแยกแยะผู้รู้อีกแล้วเพราะเป็นปัญญาที่แบบเฉียบคมแล้ว เป็นปัญญาที่ไม่ต้องคิดคำนวณอะไรแล้วคือรู้ในฉับพลันเลยว่าความสงสัยเกิดขึ้นก็จบ จบเลยจบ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 ตรงนี้แหละมันก็จะเป็นสักแต่ว่าแหละเป็นสักแต่ว่าคือ ไม่มีสิ่งถูกรู้และก็ไม่มีผู้รู้ นี่อธิบายมาแบบนี้มันละเอียด สิ่งถูกรู้ไม่ใช่เราผู้รู้ไม่ใช่เรา <laughs> แต่ผู้รู้มันเกิดบ่อยนะไม่ใช่ว่ามันเกิดแล้วมันนั่นเลยนะผู้รู้เนี่ยมันเกิดทุกเวลานะ ทุกขณะจิตด้วยซ้ำเช่นบอกว่าผู้สิ่งถูกรู้ไม่ใช่เราผู้รู้ไม่ใช่เรา <laughs> ดูพิจารณาดีๆนะ มันก็มีผู้รู้อีกแหละผู้รู้ว่าสิ่งถูกรู้ไม่ใช่เรา ผู้รู้ไม่ใช่เรา แต่ปัจจุบันเนี่ยผู้บอกกันแหละผู้ที่กำลังพูดถึงอ่ะ อันเนี้ยถ้าไม่รู้ไม่เท่าทันมันก็เป็นเรารู้อีกเพราะนั้นก็ต้องไวเขาเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะ ไวในรู้ รู้อะไรก็รู้ทันว่า รู้ทันว่า มันเป็นเราไหมถ้าเป็นเราก็รู้ว่าเป็นเราเรารู้ถ้ามันไม่เป็นเราก็ผ่านไป เอาทีละขั้นเนาะ ธรรมะเนาะต้องเรียนปัจจุบันขณะเดี๋ยวนี้ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ตอนนี้ นะ รู้ รอบรู้หมายความว่ารู้ภายนอก รู้ภายนอกก็คือสิ่งที่อยู่นอกตัวรู้ได้ แล้วก็รู้ภายในก็คือรู้ตัวเองนะรู้กายรู้จิต นะรู้อย่างนี้มันเป็นธรรมชาติเป็นปกติแต่ก็ไม่หลงยึดถือว่าภายนอกเป็นเรา ภายในเป็นเรา เพียรที่จะ เข้าใจได้นะว่าข้างนอกทั้งหมดทั้งสิ้นก็ไม่ใช่เรา ภายในคือร่างกายจิตใจเนี่ยมันก็เป็นสิ่งถูกรู้เหมือนกับสิ่งที่อยู่ข้างนอก มันก็เป็นสิ่งถูกรู้ ถ้าเห็นภายในเนี่ยเป็นสิ่งถูกรู้บ่อยๆบ่อยๆเนี่ย มันก็ทำให้สลัดคืนคือหลุดออกมาไม่ยากละ เพราะเมื่อก่อนที่มันยึดเนี่ยเพราะมันไม่เห็นตัวเองไม่เห็นตัวเราไม่เห็นร่างกายไม่เห็นจิตใจมันก็เลยเข้าไปเป็น แต่เมื่อรู้เห็นตัวเรา นะมันก็จะหลุด มันหลุดเพราะการรู้เพราะการเห็นนี่แหละ ทำไมมองสิ่งที่อยู่นอกตัวมันหลุดมาจากสิ่งนั้นได้ก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นก็เลยไม่เข้าไปเป็น ถ้ารู้ เห็นตัวเองเห็นร่างกายเห็นจิตใจเห็นอาการเนี่ย มันก็เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็น มันก็ทำให้หลุดพ้นออกมาจากสิ่งถูกรู้ถูกเห็นเนี่ย เพราะนั้นหลักของมันเพื่อการหลุดพ้นก็คือนี่แหละก็คือรู้เห็นนะรู้เห็นตัวเอง ทั้งรู้ทั้งเห็นทั้งรู้ทั้งเห็นเห็นตอนไหนก็คือเห็นตอนนี้เดี๋ยวนี้ รู้ได้เห็นได้ว่าสิ่งนี้มีอยู่ รู้ได้เห็นได้ว่าสิ่งนี้มีอยู่แต่สิ่งที่มีนี้เป็นสังขารเกิดดับเป็นสิ่งที่เกิดแล้วที่ปรากฏแล้ว มีแล้วหมดไปมีแล้วหายไปมันก็ ไม่อาจจะเป็นเราได้ ถึงมัน บางทีมันไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความหมด มันเหมือนกับว่ายังมีอยู่ ก็ให้รู้ว่ามันมีอยู่ แต่ก็มันก็เป็นสิ่งถูกรู้อยู่ดีว่ามันมีอยู่ เห็นไหมเป็นสิ่งถูกรู้เนี่ยร่างกายที่นั่งอยู่เนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวนี้มันก็รู้ได้ว่ายังอยู่ ก็รู้ว่าไอ้สิ่งที่อยู่เนี่ยมันก็เป็นแค่สิ่งถูกรู้ถูกเห็น ถูกรู้ถูกเห็น มันก็ไม่เข้าไปเป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นมันก็ไม่เข้าไปเป็นละ เห็นอย่างนี้ให้แจ่มแจ้งแจ่มแจ้งจะเดินจะนั่งจะนอนก็เห็นตัวเองได้ นะเพียรตรงนี้ให้มาก เห็นตัวเองได้เห็นกายเห็นจิตเห็นความคิดเห็นการเคลื่อนไหว เห็น เห็นเห็นเห็น เห็นอยู่อย่างเงี้ย เห็นไปเห็นไป เห็นบางเหมือนกับการเห็นการรู้เนี่ยเหมือนกับว่าระลึกได้สิ่งนี้มีอยู่ หลวงพ่อชอบใช้คำว่า รู้อยู่ว่าสิ่งนี้มีอยู่สิ่งนี้คือร่างกายจิตใจเนี่ย มันมีอยู่มีอยู่ระลึกได้อะไม่ใช่ว่าไปเพ่งไปจ้อง ระลึกได้ระลึกได้ รับรู้ได้ระลึกได้มีอยู่มีอยู่ แล้วก็ ไม่เป็นไม่ต้องเป็นกับมันมันก็เป็นแค่ความมีอยู่ตรงนี้มันจะเกิดญาณเป็นเกิดญาณทัศนะเป็นญาณอย่างรู้ จึงอยู่เหนือ อยู่เหนือร่างกายอยู่เหนือจิตใจเพราะว่ามันเป็นสิ่งถูกเห็นไปแล้วนี่ นะพอมันเป็นสิ่งถูกเห็นแล้วเนี่ยมันก็เกิดญาณแน่นอนนะอุปมาเหมือนกับว่า ตอนอยู่บนพื้นดินเนี่ยเนาะสมมติว่าเราอยู่บนโลกเนี้ย บนโลกเนี้ยยังไม่ได้เป็นญาณเนาะมันก็เหมือนกับว่าเรายังอยู่ในโลกเราอยู่บนพื้นโลก แต่เมื่อขึ้นเครื่องบินไปแล้วเนี่ยขึ้นเครื่องบินมันอยู่ที่สูงใช่ไหมเครื่องบินเหมือนกับว่าเป็นยาน เป็นยานเมื่อไปอยู่กับ ขึ้นเครื่องบินเสร็จแล้วมันอยู่ที่สูงมันก็เห็นโลก เห็นโลก ทั้งใบเลยว่าลอยอยู่เนี่ยในจักรลอยอยู่ในจักรวาลเนี่ยโลกก็เป็นสิ่งถูกเห็น แต่ยานน่ะ มันพ้นโลกมันก็เลยเห็นโลก เห็นไหมตรงนี้มันจะแยกได้ระหว่างโลก กับยานเนี่ยมันเป็นคนละสิ่งกัน เป็นยาน แต่นี้หลวงพ่ออุปมานะเครื่องบินเนี่ยมันเป็นยานเราอาศัยยานแต่จริงๆอ่ะ ยานที่หลวงพ่อพูดถึงจริงๆมันไม่ต้องอาศัยเครื่องบินไม่ต้องอาศัยพาหนะหรอกมันอาศัยการรู้การเห็นนี่แหละมันนั่นแหละตรงนี้มันจะเป็นญาณเอง เมื่อเป็นญาณแล้วมันก็จะเข้าใจเรื่องความหลุดได้พ้นได้ก็เป็นอย่างนี้ เมื่อรู้จักว่าแบบนี้ญาณเนี่ยก็เรียกว่าเมื่อผู้ใดได้พบญาณเนี่ย เมื่อก่อนยังไม่พบญาณนะได้ท่องเที่ยวใน สงสารเป็นอเนกชาติ แล้วก็ไปมีเกิดเป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็มีความเป็นทุกข์ร่ำไป แต่เมื่อพบญาณแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า ได้พบ ได้เหมือนกับว่ามันพบแล้วว่าแบบเนี้ยคือหนทางของการพ้นทุกข์ ต้องเห็นแบบนี้พ้นทุกข์อันเนี้ยมันก็ทำให้ ที่เขาบอกว่าเหมือนกับเราพบเจ้าแล้วนายช่างผู้สร้างเรือนน่ะ คือเมื่อก่อนมันเป็นนายช่างผู้สร้างเรือนเนาะทำให้เกิดกิเลสตัณหาอุปาทานยึดมั่นถือมั่น ตอนนี้เมื่อมันพบญาณญาณเป็นอย่างนี้มันก็ ดับกิเลสตัณหาได้ เพราะมันรู้ว่า แบบนี้คือมันพ้นไปแล้วก็เท่ากับว่าได้ทำลายนายช่างเรือน เราหักยอดเรือนเจ้าเสียแล้วเนี่ยบทสวดมนต์มันมี เดี๋ยวถ้าไม่ถามนะหลวงพ่อก็คงน่าจะยุติลงเพียงเท่านี้ก่อนนะ จริงก่อนนี้ก็มีโยมจะสนทนาธรรมด้วยหลวงพ่อก็บอกว่าพอดีเปิดห้องคลับเฮาส์อยู่ ก็เลยไม่ได้คุยกับโยมก็มาทางนี้เสีย แต่ตอนนี้เขาคงจะไปทำอย่างอื่นไปกลับไปแล้วก็ได้มั้ง ก็วันนี้ก็ขอยุติลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วก็ขอให้ โยม ทุกท่านที่สนใจมีดวงตาเห็นธรรมรู้ธรรมเห็นธรรม แล้วก็สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ในปัจจุบันชาตินี้